สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ฮอดงานแล้วค่ะพี่น้อง ฮ้อนบักคัก ร้อนแบบร้อนมากร้อนจนแบบ ประมาณ40องศาพี่น้องค่ะ ไปใส่ปลอกแขนปกติบ่ย้านแดดเดะแต่มื้อนี้แสบแขนแรง ถึงแล้วค่ะ ตลาดสมาพรคืนนี้ อุ้ยหม้องอยู่หม้องเซา ฮอดโดนไปค่ะคุณแม่
ฮะ
แม่ฮอดโดนไป
ตัวละที่ลูก
ป๊าด มื้อนี้มาร้อนคักแท้
แม่ฮอดบ่มีหม้องไปเลย <laughs> ฮ้อนแห้ง
40กว่าองศาละมั้งนี่ มาฮอดจักโมงค่ะแม่ฮอดนี่
ฮอดประมาณ4 โมงเช้าแล้ว
ป๊าด
แม่น
ถือว่าฮอดไว
4 โมง5 โมงเช้านี่ล่ะ
ค่ะ
จอดรอ
หนูก็จอดนอนมาเรื่อยๆ
ฮ้อนอีหลีเราบ่มีหม้องสิอยู่แต่ว่าก็มีอยู่หลายหม้องอยู่ดอกหม้องแดนเซอร์เพิ่นอยู่
จ้า
พ่อแม่สิได้ลงงานก็เลยบ่ไปพักนำเพิ่นนะ
อีแม่สิลงยามใด
จักหน่อยน่ะเวทีแล้วก็ลง
ป๊าด
แต่เวทีถ้าตั้ง
แม่กินข้าวไปค่ะ
กินแล้วจ้าข้าวมันไก่ <laughs> ตามสั่ง <laughs> ข้าวซอยตัวเองสบายๆกรุงเทพ
แม่เราเก่งพี่น้องเห็นเลาจั่งซี้ยามมื้อแลงเลาถ่ายคลิปสนั่นคือกันล่ะแม่เรา
นอนนอนเลยก็บางเที่ยหูเฮาแม่นอนแต่ว่าหูได้ยินทุกอย่างเลยเดะ ว่าแบบคันว่าหลับนะ
หลับบ่สนิท
แม่บ่
จ้า
ได้ยินทุกคำผู้ใดลำก็คือได้ยินหมดเลย
อืม
ลอง
สุดยอดคุณแม่อีกผู้หนึ่งไปไสล่ะแม่
พูด
ว้าย มุมไผมุมมันพี่น้องบ่ปวดหัวเด้อค่ะ ร้อนจนปวดหัว มาแล้วพี่น้องค่ะคาราวานความสุข แหล่ก็อย่ามันเถาะ ร้อนมากๆ รถทัวร์ก็จอดตรงนี้ ไปเบิ่งหม้องอยู่หม้องเซาแดนเซอร์เราอะพี่น้องค่ะ ร้อนมาก ป๋อมแป๋มก็นอนมานำรถเด้อพี่น้องนอนมานำรถจอดนอนอยู่ปากช่อง ยิงยาวมาเลย หม้องอยู่หม้องเซา เอ้า ใครอยู่มีร่มนอนพี่น้องค่ะ
ไงพัด
เอ้าอีพ่อเด้พ่อเทิงรถบ่ นี่ล่ะค่ะพี่น้องใครอยู่มันมีลม ถ้าบ่มีลมนี่จบเลย
ตาบ่มีลมจบเลยวันนี้รถบัสมาตันนี่ก็เศร้าลมดอกจ้า <laughs> เพราะว่าลมมันมาทางนี้ไง รถบัสมาตันก็จะไม่เย็นแล้ว
40 องศาเด้มื้อนี้
ถ้าอันจอดที่ใส่ไม่ถูกหรอก
แม่นค่ะพู้นจอดอยู่ทางพู้นแล้วก็ย่างมา ออกแดดจั่งใดปวดหัวมับ
มันแดดมันร้อน
ๆร้อน
สังกะสีจังอ่ะ
แต่ไคแต่ว่ามีลมพัดแม่น
อันนี้มันยังร่มอยู่ ยังลมมามันก็เลยได้
หม้องอยู่หม้องเซาพี่น้อง แหย่วกัน แสบผิวบ่คะ ป๊าดพ่อเราพ่อสวัสดีค่ะ
ต้องได้ 3,000ตัวเด็
อีพ่อกำลังจัดหม้องจอดรถพี่น้องพ่อยุทธกำลังจัดที่จอดรถ
เห็นไหมเจ้าจอดคู่นั่นน่ะจอดคู่นั่น
บอกเล่าเนี่ยเป็นไง
โอ้
เจ้าบอกเล่า
ปวดหัวเลยว่ะ
เจ้าบอกเล่าได้บอก สิดันมาจอดที่กันยังไง พระเจ้าบอกเจ้าจอดคู่เอกนั่นไหม เอา โซเฟอร์รถก็บอกแค่ไหน
ค่ะพี่น้องคะบรรยากาศ อะไรคะคุณแม่ มานำเหนืออีกเดี๋ยวนี้ป้ายยาอีกเดี๋ยวนี้
เธอต้อง
ฮะ อะไรอ่ะ มันคืออะไร อิหยังพี่น้อง
อันนี้นะคะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Caring นะคะ เป็นครีมบำรุงผมเสียบำรุงผมแตกปลายนะคะเพราะว่าของผมที่ผมแตกปลายมากเลยค่ะ
ศูนย์มากนะ
หอมปะ
เฮ้ยหอม เอาก็ได้มาใส่
เอา ฮะมันจะหมดอายุแล้วไงปีนี้
ไม่เยกุ้งอยากหาเฮ็ดลูกเฮ็ดเต้าไปทั่ว
เอาฉันก็ฉันสีของฉันแหละแม่หนีฉันสีฉันเนี่ยมันหอมมันเห็นไหมผมมันเงาตรงนี้แม่นี่แม่นี่แม่
เออมันหอมอีหลี หอมบักคักเลย
แม่น แต่ว่าเธอมีตังค์ซื้อไม่ต้องหรอกให้เด็กมันไม่มีตังค์ซื้อดีกว่าดีว่าไม่มีตังค์ซื้อดีกว่า
แม่หนูติดลบสนามมันไหม
ไม่จริงๆเธอดูสินี่ ฉันให้ดูเลยนี่เห็นไหมเนี่ย มันทำให้ผมนุ่มแล้วมันมีน้ำหนักขึ้นเห็นไหมมันมองแล้วมันมีน้ำหนักขึ้นไม่ใช่ว่าฟิวแวงซ่องแวงแซงอยู่เนี่ย
แม่น
เห็นไหมการทำแบบ
ไปพุทโธธรรมโมสังโฆ I'm sorry เด้อ
นี่เห็นไหมเนี่ย
ไปสรรหามาแต่ไหนตัวเองไม่ได้ผมยาว
เอา อดีตฉันก็ยาวพอ
อดีตฉันก็ยาวพอ มี
ปัจจุบันมันก็ยาวนะ
อะไรหนีหนีหนี โอ้ยแม่
ไม่กำลังจะดึงขึ้นดึงกางเกงวันนี้ขาฉันยาวขึ้น
ไม่คุยด้วยหรอกไม่คุยด้วย แต่ละพี่น้อง แต่ละมุมแต่ละคน ว่าแม่นว่าสิยืนอยู่รอนี่ล่ะค่ะร้อนแรง
หนาวก็ด้อ ก็ได้ว่าฮ้อน เดี๋ยวไม่แตกตามแล้ว
ร้อนตับแตก แสบเนาะแสบบักคัก ย่างออกแดดมาหั้นนี่คราวเดียวแสบผิวบักคัก นี่ล่ะค่ะพี่น้องการอยู่การเซามื้อนี้ มาฮอดจอดถึงกำลังเตรียมการลงเวทีค่ะ
หวังว่าจะไม่มีพายุ
พ่อยุทธกำลังจัดหม้องจอดรถ
โอ้ยไปขับให้แล้วโหลดไม่เอก
เห็นไหมมันสวยขึ้นเนี่ยแอม
เราขึ้น เออจริงด้วย
เจ๊กุ้งซาลอน
มีน้ำหนัก
ผมแบบว่าไม่มีน้ำหนักตรงเนี้ย มันผมปลอมเลยนี่
ไม่ได้
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ใช่